สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่กับ Thinasu Channel นะ เรากำลังจะเดินทางไปหมู่บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอนเนาะ ระยะทาง
แปดร้อยเก้าสิบกิโล
แปด แปดร้อยเก้าสิบกิโลนะ เดินทางโดยรถไฟฟ้า ก็ตอนนี้เราจอดชาร์จรถกันอยู่ที่นครสวรรค์นะ เดี๋ยวเราจะพักนครสวรรค์ก่อนหนึ่งคืน แล้วก็ทริปจะเป็นยังไง สนุกขนาดไหน รถจะไหวหรือไม่ไหว เดี๋ยวไปดูกัน ทริปเที่ยวแม่ฮ่องสอน ด้วยรถไฟฟ้า ยังไงก็โปรดช่วยติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนี้ได้เลย ก็ตอนนี้ก็แวะพัก แวะพักอยู่ข้าวต้มในเจือ ที่นครสวรรค์ ร้านใหญ่โต กำลังรอกับข้าวอยู่ ตอนนี้ก็ดื่มน้ำไปก่อนนะ ล้างท้องรอ รอหิวไปก่อน
อ่ะ
รอกับข้าวแป๊บ นี่เราซื้อข้าวหลามมาจาก หน้าร้านข้าวต้มนะ ข้าวหลามอะไรนะแม่อะไรนะ แม่เอออะไรสักอย่างจำไม่ได้อะดูดูดูเขาขายดีมากเลย
จำไม่ได้ ไปดูในรูป
นี่ดูเยื่อซะก่อน นี่ดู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 เยื่อ เยื่อดีมาก
คือเมื่อกี้ยังไม่อิ่ม
คือมันอิ่มมาแหละแต่มันอยากกิน
น่ากินมากเลยเนาะ
นี่
โอ้โห
ของที่อร่อยที่สุดคือตรงนี้เลย
ขอชิมหน่อย
โอ้ย
อืม
น่าแล้วมันก็จบที่อร่อยที่สุดไป
อืม
นี่นะดูเลยดูนี่กะทินี่นี่นี่
อร่อยจริง
อือหืออืม
พรุ่งนี้ลองสังขยา
อืมอร่อยจริง ถึงว่าขายดีมากนะ
อืม อืม
อือหืออร่อยมาก ครับ ตอนนี้ เราก็มาชาร์จรถอีกแล้ว <laughs> พอดีเมื่อวานมันมีความผิดพลาดนะ ตู้มันอยู่ๆมันก็ชาร์จไม่เข้าชาร์จได้แค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ตัดไป ตอนนี้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อยู่กันที่ปตท.ก็เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากับเพื่อนนะ นัดกับเพื่อนที่ร้าน เดี๋ยวนะ เราดูชื่อร้านก่อน เดี๋ยวไปเจอกับเพื่อนที่ร้านบ้านนึ่ง แต่เตรียมติ่มซำบักกุเตซาลาเปานะ ห่างจากนี่ประมาณ ห้า นาที โอเค เดี๋ยวได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนกัน เดี๋ยวไปเจอกันร้านบ้านนึ่งเลย อ๋อ ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะ จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม ปูกุญแจอยู่ไหนอะปู กุญแจรถอะ กุญแจรถก็อยู่ในรถสิ อ้าวไป ติ่มซำบักกุเต ก็คนเยอะอยู่นะ เมนูแนะนำ สวัสดีค่ะ
นี่ยังไม่ตื่น
ทำทำใหม่เหรอ ทำไงทำอะไรใหม่ โอ้ คนนั้นคนนั้นตื่นหรือยังครับ อ่า ทำหายสภาพเลย ก็อิ่มแล้ว หมดแล้วด้วย เดี๋ยวกำลังจะไปแล้ว รสชาติก็อร่อยมากเลยนะที่นี่ ได้อยู่
โอเค
บ้านอะไรนะ บ้านนึ่ง บ้านนึ่ง
บ้านหนึ่งแต่เตรียม
บ้านนึ่งแต่เตรียม
โอเค
ไป
สถานีต่อไปเราก็จะไปชาร์จที่ตาก
ก็เดี๋ยว เออแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะแวะชาร์จที่ไหน
โอเค
ไปแล้วไปแล้วอ๋อยังไม่อิ่มเหรออ๋อยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มเลยนะ
เราอยู่กันที่ ตากนะ แวะชาร์จ อันนี้ตู้เลเว่อันนี้ชาร์จฟรี ชาร์จฟรีชาร์จแรงด้วยตู้นี้ดีมาก ก็เดี๋ยวเราไปซื้ออินเทอร์เน็ตมากินก่อนแล้วเดี๋ยวชาร์จเสร็จเราจะไปกันต่อนะ น่าจะตอนนี้กี่โมงละ เอ่อตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้า ชาร์จสักครึ่งชั่วโมงน่าจะพอ แล้วเดี๋ยวก็ไปต่อถึงเชียงใหม่ก็น่าจะสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้น่าจะถึงที่พัก แล้วเดี๋ยวก็พอถึงที่พักเก็บของเรียบร้อยเราจะออกไป เอ่อสตรีทฟู้ดกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักที่เชียงใหม่ ออฟฟิศของปูปู
ใช่
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
พลาดไม่ได้เลย
อร่อยไหม ข้าวอร่อยมากเลยฮะ <laughs> น้ำเงี้ยวนะ อันนี้ตัดช่องน้อยพี่ปั๊มนะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรรองท้องเหมือนกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่วันนิมมานเรามาชาร์จแบต
อืม
เตรียมตัวจะขึ้น
ใกล้เต็มละ
ขึ้นแม่ฮ่องสอนใช่ไหมหมู่ ban rak thai นะ
ดู Elexa
เออตัว Elexa ก็เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นแล้วเป็นไง เดี๋ยวไปดูในคลิปกัน สวัสดีเช้าวันสดใส
แล้วคนสดใสไหม
เออ
<laughs> คนไม่ค่อยสดใส
<laughs> สดใสนิดหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ กำลังจะเดินทางไปปายนะ และเพื่อที่จะขึ้น ban rak thai นั่นแหละ แต่เราจะต้องอาจจะต้องแวะชาร์จรถเพราะว่าตอนนี้มันเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
ก็จะใช้ระยะทางทั้งหมดในการไปถึงปายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะ ประมาณสามชั่วโมง โอเค
ไปดูระหว่างทางกัน
เดี๋ยวเรา ไปดูระหว่างทางกัน ไปเลย
อ๋อเมื่อกี้เยอะกว่านี้
ทางก็จะยึกยื้อยึกยื้อเลยนะ วันนี้ฝนตกด้วยชุ่มฉ่ำเลย นี่ดูเพื่อนร่วมทางของเรา
ครับหลับครับ
สบายอยู่หนึ่งคน นี่อะไรทางนี่เหรอ
เยอะทางแบบสุดลงไปเลยแล้วก็
<coughs> โอ้ย ทางจะลงไปเลยแล้วไงต่อนะ
ดินถล่มก็เยอะ
อ๋อ
ใช่เพราะมีคนหลับตลอด
<laughs> เพิ่งเพิ่งฟื้น <laughs> นี่ครับขับกันเรื่อยๆนะถนนก็เปียกๆก็ไปกันเรื่อยๆทางก็จะยึกยือยึกยืออย่างเงี้ยอย่างที่เห็นใน Google Map โอเค ตะกี้เราผ่านอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ใช่ไหม มีป้ายอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่คงใช่แหละ เหนื่อยไหม driver
ไม่
โอเค สบายสบายนะ เราเจอแดดแล้วนะถ่ายเก็บไว้ซะหน่อยหลังจากที่มืดไปตั้งแต่ออกจากโรงแรม เออ
แดดนี่มันเปลี่ยนโหมดได้จริง
ดูท้องฟ้าสีท้องฟ้า
ๆแบบนี้
โอ้ยหนาว เย็นเจี๊ยบ โอ้เย็นอยู่นะ
โอ้โหสดชื่นมากอีทแอร์เดียวมั้ง
อื มถ้าอีทแอร์ก็นี่เปิด
มีแมลงมีแมลง
อ่างั้นงั้นปิดงั้นปิด
บัวบัว
ถ่ายถ่ายถ่าย
ตอนนี้เราก็ถึงสะพานแม่น้ำปาย
อ๋อ โอเค
ตามตามรอยหนัง
ตามรอยหนัง ซาร่าเป่า มีตังค์ปะ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันก่อน เราจะออกมาซื้อซาร่าซาร่าเป่าเมื่อกี้ ใครจะกินซาร่าเป่า แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำมาเรียบร้อย ได้ซาลาเปามาสองลูก นี่ นี่เขาเรียกว่า สะพานประวัติศาสตร์นะ ใช่ไหมอาม สะพานประวัติศาสตร์ ก็ ห้ามโดดและปีนราวสะพานนะ
แล้วแต่ก่อนน่าจะเป็นทางรถวิ่งมั้ย
น่าจะเป็น
ก็คือเดี๋ยว
สมัยก่อนเออน่าจะเป็นแบบสะพานไม้แบบรถมอไซค์มออะไรข้าม
เดินไปเลยให้มัน follow ไม่ให้มัน
ไม่บินเลย
follow
นี่มีน้องด้วยน้อง เป็นเจ้าถิ่นเปล่า ฮัลโหล ไม่สนใจกันเลยโหอาร์มทำน้องตื่นเลยน้องกำลังหลับสบาย
โอ้ใช้ไม้หนา
ใช่ไหม พี่อาร์มทำหนูตื่นเลยใช่ไหมครับอืม โหเหมือนเหมือนมาแบบ เหมือนมาเสาะเหมือนมาแบบสะพานส่วนตัวอาร์มมันเนี่ย
อืม ถ้าเป็นวันท่องเที่ยวนี่คนน่าจะถ่ายรูปกันเยอะ
อืม เออน่าจะเยอะอยู่ วันนี้แดดมันไม่ค่อยดีด้วย
เสียงโดรนใช่ไหม
เสียงโดนเสียงโดน นั่นแน่ หอมซาลาเปาฉันน่ะสิเดินตามเลย เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เธอด้วย บรรยากาศสุดชิล ดูสิ ก็ชิลมากแดดก็ไม่ร้อน แต่เราหัวยุ่งนิดหน่อยนะเพิ่งตื่น คือรอบๆเป็นหมอกหมดเลยไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะดูดิ หมอกหนาตึ๊บเลย น้ำไหลจ้องแจ้งจ้องแจ้ง มันเหมือนเป็น ลำธารตื้นๆป่าวะใช่ปะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ลึกใช่ไหม
ลองเลยสัก
ลองก็ขาหักกันดิกูยังเห็นหินเห็นดินอยู่เลยเนี่ย ใช่ปะ
น้ำน้อย
อืม เดี๋ยวเราจะไปชาร์จรถต่อไหม Thinasu ชาร์จรถต่อนะแล้วก็รอเพื่อนสมาชิกอีกคันหนึ่ง ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วติดต่อไม่ได้ตอนนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ชาร์จรถเลย
เราก็แวะชาร์จรถที่ อ่า พี เอ โวต้าที่ปายนะคะ บูบูก็ไป เติมแล้ว
เราจะไปดูทะเลหมอกหยุนไหลนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหมู่บ้านสันติชน ไปเข้าไป เป็นหมู่บ้านคนจีนเหรออามใช่ปะชาวจีนเหรอ
น่าใช่
ยูนานปะ
คน ไม่รู้เลยเนี่ย หยุนไหลเปล่าเขาเขียนว่าหยุนไหลไม่ให้ยูนานนะ
คนยุ
ชาวยูนาน
ชาวยุนไหลเลย
อ๋อเหรอ
ชาวยุนไหลเลยเออ
อ่า
อยู่นาน
ตรงตัวเลย
อยู่นานอยู่เร็วอะไรล่ะ
<laughs>
นี่คนนี้ครับ คนนี้พาขึ้นมาครับ
ฉันก็ไม่เคยมานี้ ครั้งแรกที่ไป
ฉันขึ้นมาฉันเอามอเตอร์ไซค์มา ขึ้นไปทางนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันจะมีทางชันจัดๆล้ม ฉันไม่ล้มนะแต่เพื่อนฉันล้ม อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านหยุนไหล
หมู่บ้านสันติชน
อ๋อ
<laughs> อันนี้คืออยู่ไหลวิวพอยต์นะ ไหนอากงอยู่ไหน
นู่นไปไปเที่ยวแล้ว โอ้โห
ดูวิวซะก่อน
แล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิวทอง
วิวสวย โห สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยเว้ย ตอนเราขึ้นมายังเป็นแบบ ไม่มีเลย ไม่มีอย่างนี้เลย แต่มันนานมามากแล้วไง
อ๋อมีคนกางเต็นท์
อืม อ๋อ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์ แล้วก็โอ้ดูดิ นั่งกิน มีจุดนั่งแบบ
นั่งกินแบบอย่างดี
อ๋อ ไปนู่น ขึ้นทางไหนอ่ะ
ทางทางที่ทางที่จอดรถไปกันแหละ
เออ ไป ไป ขึ้นทางไหนอะอาม
ไง
นี่ไง เดินไปเอานี่ติดเต็นท์เขานี่ เราต้องไปทางนี้
ไง นี่บันได
เออ
นี่ทางนี้บันได
อากาศดีมาก ปุ๊นี่เราจะไปไหนนะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้
ไปหาเพื่อน
ว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าจุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล
อ๋อ โอเค ไป ไปชมวิวกัน อ้าวน้องน้องอย่าบังวิวพี่ดิ
อ้าวไปไหนกันนะ
อ้าวตะกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลย
นี่ไงอากง
อ๋อ
อ๋อ
ไปเก็บเสื้อ
<laughs>
ที่ขอแต่งงานก็คือใครมาตรงนี้ก็คือไม่ต้องเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เพราะว่ามีป้ายบอก
เออ มามาขอแต่งงานได้เลย อันนี้คือต้นไม้อะไรอะปุ๊
ไม่รู้สิ
กล้องสวยเชียว
อืม <laughs> เอาหน่อยเดียวพอนะ ให้อย่าเยอะ <laughs> อืม นะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะ
ครับ
นะครับ หลังจากที่เราดูทะเลหมอกกันที่ยุนไหลเรียบร้อยแล้วก็แวะไปกินข้าวมา กินข้าวเสร็จตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ ban rak thai แล้ว
อืม
อีกประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเราจะถึงรีสอร์ทเนาะ ก็ทางก็ค่อนข้างเนี่ย ค่อนข้างเหมือนเดิม <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงโค้งโค้ง
แต่ว่าก็โอเคนะ
อ่า
การใช้รถไฟฟ้าก็คือทำง่าย
อืม ขับง่าย
อืม
นี่ ขับง่ายไม่ง่ายก็ดูแล้วกัน คอเอียงมาแล้วคนหนึ่งเห็นไหม รถนุ่มขับสบายนะ โอเค เดี๋ยวก็ถ้าอีกทีนึงก็เดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจก็จะถ่ายระหว่างทางก็เดี๋ยวไปเจอกันทีก็ ที่รีสอร์ทเลยเนาะ โอเคไปกันเลย จุยแน่นอนปู้ตั้งนั้น
โอ้โห เปลี่ยนคนขับชีวิตเปลี่ยนจริง ยึกยึกยึกยือ ก็คือมนุน
ให้เข้าได้แต่ต้องวน
อ๋อ รีไวรักไทยอยู่นี่
ของเราชื่ออะไร
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
ระวังรถนะรถชนตูดนะ
เออจอดยาวๆไปเลย อย่างนี้ก็คือต้องเดินอ่ะ
สาจริง เออมันต้องเดินอย่างเอออย่างเงี้ยเดี๋ยวคือเดี๋ยวมาเดินกันปุ๊
เออ
มันต้องเปิดไฟสวยแน่นอน
สวยแน่นอน
เดี๋ยวให้อาร์มเดินนำมา เดี๋ยวกูจะเป็น นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ban rak thai หลังจากที่ขับรถมา กี่ชั่วโมงวะจาก
จากงั้นออกหกครึ่ง
ออกหกโมงเช้าตอนนี้บ่าย
ถึงสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งเออก็นานอยู่
<laughs>
ก็ไปแต่ว่าแวะเที่ยวไปด้วยไงมันก็เลยแบบเออมันก็นานหน่อย
เออ อ๋อโอเค แวะไปเรื่อยนะ สวยไหม
ก็โอเคสวยสวยสวยเลยอากาศดีมากเลยเย็นเย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้ยี่สิบเออยี่สิบองศา
เออ ยี่สิบองศาเออ
ดีดีสวยดีนะ
นี่ เออ
เดี๋ยวเราจะกินเดี๋ยวเราจะพาไปกินแล้วก็พาไปเดินในตลาดที่
เดี๋ยว
ban rak thai อ่ะรอมืดก่อน
โอเค
น่าจะสวย อ่ะโอเคตอนนี้พักผ่อนอาจจะอาศัยสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไป
ถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปเดินเล่นนะ ไปเดินเล่นกันไหมคะ
ไปค่ะ
<laughs> โอเค ฟ้าสวยมาก อาหมิงอาหมิงถ่ายตัวเองไปก่อนนะ
นี่เขาพยายามจะ
ถือ
ค่ะถือถือถือ
ถือก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายเออสวัสดีค่ะไปก่อนนะเดินไปก่อน
สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ไอพูดสิสวัสดีค่ะ
อ่าคนละแบบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ban rak thai
ที่ที่ เราอยู่ที่บ้านรักไทย
ดังๆสิคะ เหรอคะแล้วใครพูดคะ คนนี้คือใครคะ
หมิง
หมิง หมิงกี่ขวบคะ
สามขวบ
เหรอคะ
ใช่
แล้วหมิงชอบมาเที่ยวไหมคะ
ชอบ
เรากำลังจะไปไหนกันคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
โรงแรม โรงแรม
ไปไหนคะ
โรงแรมค่ะ
อ๋อโรงแรมโรงแรม
โรงแรม
เรา
จะถึงหรือเปล่าเบตงไม่ถึงเลยจ้าไปรษณียบัตร
เอาเหรอส่งมาเหรอ
<laughs> ใช่ส่งให้ตัวเองที่เปดงเปตง
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้สวย
ส่งมานาน
background
เออสวยยืนแม่หายไหมทำไม ไม่มีอะไร
อ๋อเช่าชุดจีนโบราณตรงนี้
นี่ไงตรงนี้
อืม โอเค
อืม
อันนี้มีเทศกาลชมดอกซากุระอ๋อ อันนี้ข้างบน อันนี้จะเป็นเอ่อ
อืม
รีวายรักไทยรีสอร์ทนะ ตรงนี้ เช็คอินนะคะ ที
ค่ะ
่
นี่ค่ะ
ที่ชื่อร้านเอียง
ชื่อร้านว่าอะไรอือหือ
อ๋อ ก็น่าจะเป็นรีวายมั้ง อ๋อ ใช่รีวาย รีวายรักไทย
จ๋าโลกอันไหน
ก็คือ
ถั่ว หนูจะเอาอะไร
ก็คือเราตกลงว่าเราจะซื้อรส สับปะรดนะ pineapple อร่อย
ได้แพรแอปเปิลอร่อย
เออ pineapple อร่อย อืม ได้มาแล้ว โอเค ไปหาร้านนั่งชิลกัน ชิลไหม นั่งชิลไหม
นั่งชิลค่ะ
เอ๊ะ เออ อันนี้
ไม่เราไปหาพี่ปูไหม
เออได้ อันนี้เราได้ยำใบชามานะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะ
มาม่าผัดที่ไม่มีในเมนู <laughs> เอาดู
ลองชิมค่ะลองชิมค่ะยำใบ
ก็คือ
โอ๊ยหล่น
ใบชาก็คือใบไม้
<laughs>
ก็คือ refresh ดี โอเค
อืม อืม
<laughs>
<laughs> แล้วก็
รอดูวิวพรุ่งนี้เช้า
ใช่ เราจะไปขึ้นเรือ
โอเค
ให้ปุ๊บปุ๊บไปขึ้นเรือนะ นี้เช้าก็น่าจะเป็นเช้าวันสุดท้ายที่จะเที่ยวกันอยู่ที่
บ้านรักไทย
ban rak thai ก็เดี๋ยวจะพา เด็กๆไปล่องเรือสักหน่อยนะ แล้วก็จะกลับมากินอาหารเช้าแล้วก็ต้องกลับแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าที่เรือมีอะไรบ้างไปเลย มาแล้วเหรอ เนี้ยก็ เจ็ดโมงจะครึ่งแล้วเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้าแล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องกลับแล้ว
ใช่
ก็คลิปนี้ ban rak thai โดยรถไฟฟ้าก็รอดอยู่นะชาร์จไฟไป หลายรอบอยู่
ก็สี่ห้ารอบแต่ว่าก็ขับขับสบาย
แต่ถ้าจาก แต่ถ้าจากเชียงใหม่มา น่าจะไม่ต้องชาร์จก็ถึงมั้งแต่เราเราชาร์จรอบหนึ่งที่ปลายแต่
ไม่ ควรชาร์จ ควรชาร์จเผื่อหลงอีกอะ
เออเออไม่หลงไม่หลง <laughs> โอเคได้งั้นก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะ
เออ เออ
ค่าพลังงานก็เสียไปประมาณ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเราไปสรุปให้อีกทีนึง จำไม่ได้
ไม่ใช่เพราะว่ามันก็มีฟรีมีอะไรด้วยไง
ก็รวมทั้งฟรีทั้งหมดทั้งทริปมาแหละ
อ๋อทั้งทริปนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ
ทั้งฟรีทั้งจ่ายตังค์อ่ะ โอ เค ไปละ เจอกันคลิปหน้า บาย รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ บาย